แกงส้มหมูสามชั้นผักบุ้งไทยทำยังไงให้หมูไม่เลี่ยนดูดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี่วันนี้เป็นเมนูที่ไม่ยากนะพี่น้องพี่บ่าวมีวิธีการช่วยลดความเลี่ยนของหมูสามชั้นไปดูขั้นตอนการทำกันเลยพี่บ่าวก็ใช้เป็นผักบุ้งไทยแบบนี้ปริมาณเยอะหน่อยนะพี่น้องแต่ก็จะเลือกเอาเฉพาะส่วนที่อ่อนก็จะตัดประมาณนี้ได้ ด้านนี้ก็เอาทิ้งไป ก่อนที่จะเอามาหั่นนะให้พี่น้องบีบบีบแบบนี้ เพื่อมันแตกแล้วก็เวลาเราไปแกงก็จะเข้าเนื้อดี ก็ตัดไปเลย ทุบเข้าไป ได้แบบนี้เดี๋ยวไปแช่น้ำไว้อีกรอบนึงเราในส่วนของหมูสามชั้นพี่บ่าวก็จะเอาไปจีกับกระทะก่อน เปิดไฟขึ้นมาแล้วก็เอาหมูใส่ลงไปเลย ก็จะเอามาจีจีแบบนี้ให้หมูสามชั้นเนี่ยออกสีน้ำตาลขึ้นมา แล้วก็มีมันออกมานิดๆการเอาหมูสามชั้นมาจีก่อนเนี่ยก็จะช่วยลดความเลี่ยนความมันของหมูสามชั้นลงไปได้ระดับหนึ่งก็จะเริ่มมีมันหมูออกมาแบบนี้ ก็กลับดู เอาละอันนี้ก็กลับด้านได้ แล้วพี่บ่าวก็ทาบมาจนหมูเนี่ยออกสีน้ำตาลแล้วก็เริ่มแข็งๆแบบนี้น้ำมันก็ออกมา แบบนี้ก็ใช้ได้ปิดไฟได้เลย พอได้ชิ้นหมูแบบนี้ กระทะเย็นตัวลงแล้วนะก็ใส่น้ำลงไป หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร ใส่พริกแกงส้มใต้ไปแปดสิบกรัมใส่กะปิห้าสิบกรัม นี่ก็เปิดไฟขึ้นมาเลย เดี๋ยวพอน้ำเดือดนะส่วนผสมนี้ก็ละลายเข้ากันดี ระหว่างรอน้ำแกงเดือดนะก็มาหั่นหมูสามชั้น เอาแบบชิ้นพอดีคำไปเลย ได้แบบนี้ ละตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วพี่บ่าวก็จะมาปรุงรสใส่เกลือลงไปก่อนหนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายสองช้อนชา น้ำมะขามเปียกที่ทำไว้คลิปก่อนหน้านี้ใส่ไปสองช้อน ก็ใส่น้ำปลาไปสักหนึ่งช้อนเพิ่มความหอม คนส่วนผสมให้ไปทั่วๆ ก็ลองตักชิมดูก่อน ก็แค่นี้ของพี่บ่าวนะได้รสชาติที่ต้องการมีความเผ็ดเค็มแล้วก็เปรี้ยวนิดๆเดี๋ยวเราจะใส่มะนาวตอนท้ายทีนี้ก็เอาหมูสามชั้นใส่ลงไปเลย แล้วพอน้ำเดือดแบบนี้ก็ลดลงมาเป็นไฟอ่อน แล้วก็เคี่ยวต่อไปสิบนาทีให้หมูสุกแล้วก็หนังนุ่ม ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบกว่านาทีนะพี่น้อง เอามาดูว่าหมูได้ที่หรือยังดูที่หนัง ถ้ากดลงขาดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่ความชอบเลย จะให้สุกมากสุกน้อย ทีนี้ก็ผักบุ้งใส่ลงไป เดี๋ยวมันจะยุบลงไปนะพี่น้อง สำหรับผักนะก็สามารถใส่ได้หลายชนิดขึ้นอยู่ความชอบเลยใส่ผักบุ้งลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบนึง พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้พี่น้องก็ชิมแล้วก็ปรุง อีกรอบนึงให้ได้รสชาติที่ต้องการ ก็ปิดไฟได้เลย สุดท้ายก็ใส่มะนาวลงไปนี่ประมาณหนึ่งช้อน พี่บ่าวใส่มะนาวไปประมาณสามช้อนนะพี่น้อง บีบไปเลย อืมดู พอบีบมะนาวลงไปเนี่ยก็จะมีความหอม แล้วก็คนๆเปรี้ยวมากน้อยตามต้องการ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะ มาแล้วพี่น้อง อย่าสีสันความน่ากิน อืมมันหอมมาก อืมดูความน่ากินพี่น้อง แบบนี้ นี้ก็ชิม อืม นี่จ้ะพี่น้อง รสชาตินะ น้ำแกงเนี่ยมีความเปรี้ยวนิดๆ มีความหอมของมะนาว แล้วการที่เอาหมูสามชั้นไปจี่ก่อนเนี่ยก็ช่วยลดความเลี่ยนทำให้เมนูนี้เนี่ยกินได้อร่อยขึ้นเลย พี่น้องลองทำดู และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง